สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูกันอีกแล้วนะคะ เด็กๆคะสัปดาห์นี้เราเรียนกันเรื่องหน่วยเพื่อนที่ดีใช่ไหมคะ แต่เพื่อนที่ดีนอกจากเพื่อนๆในประเทศเราหรือเพื่อนที่อยู่ใกล้เคียงกับเราแล้วนะคะ เรายังมีกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านอีกด้วยค่ะเด็กๆคะกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านหรือในกลุ่มอาเซียนนั่นเองค่ะเด็กๆ อาเซียนก็คือกลุ่มประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ มารวมกลุ่มกันนะคะเด็กๆคะหรือเรียกสั้นๆว่าอาเซียนนั่นเองค่ะ เอ๊ะ กลุ่มประเทศอาเซียนมีทั้งหมดกี่ประเทศคะคุณครูบ้าง
มีทั้งหมด 10 ประเทศค่ะ แล้ววันนี้นะคะคุณครูมีกิจกรรมในการทักทายของแต่ละประเทศมาฝากเด็กๆกันค่ะ คุณครูอุ๋มอยากทราบหรือยังคะว่าการทักทายแต่ละประเทศทักทายกันอย่างไร
อยากทราบแล้วค่ะ
ถ้าคุณครูอุ๋มอยากทราบแล้วเด็กๆอยากทราบแล้วเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ
เอ๊ะแต่อย่าลืมนะคะ ทักทายเป็นภาษาต่างประเทศในกลุ่มสมาชิกอาเซียนมาให้คุณครูชมด้วยนะคะเด็กๆ
ใช่ค่ะเด็กๆไปชมกันเลยค่ะ
ประเทศที่1เลยนะคะ ประเทศบรูไน บรูไนนะคะ มีคำกล่าวทักทายว่า Selamat datang ต่อไปประเทศที่2นะคะเด็กๆ ประเทศกัมพูชา กัมพูชาหรือแคนโบเดียนะคะ คำกล่าวทักทาย ซัวสเด ซัวสเดนั่นเองค่ะ ต่อไปประเทศที่3นะคะเด็กๆ ประเทศอินโดนีเซีย ประเทศอินโดนีเซียนะคะ คำกล่าวทักทาย Selamat datang Selamat datang นั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ ประเทศที่4 ประเทศลาว ประเทศลาวมีคำกล่าวทักทายว่า สบายดี สบายดี ต่อไปนะคะเด็กๆ ประเทศที่ 5 ประเทศมาเลเซีย ประเทศมาเลเซีย คำกล่าวทักทายของประเทศมาเลเซียนะคะ Selamat datang Selamat datang นั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปประเทศที่ 6 นะคะ ประเทศที่ 6 คือประเทศเมียนมา ประเทศเมียนมา ประเทศเมียนมาหรือพม่านั่นเองนะคะเด็กๆ ประเทศเมียนมามีคำกล่าวทักทายว่า มิงกะลาบา มิงกะลาบานั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปประเทศที่ 7 นะคะเด็กๆ ประเทศฟิลิปปินส์ มีคำกล่าวทักทายว่า Kumusta Kumusta นั่นเองค่ะเด็กๆ ประเทศต่อไปเลยนะคะ ประเทศที่ 8 สิงคโปร์ สิงคโปร์นะคะ มีคำกล่าวทักทายว่า 你好你好 นั่นเองค่ะเด็กๆ ประเทศต่อไป ประเทศที่ 9 ประเทศไทย ประเทศไทย มีคำกล่าวทักทายว่า สวัสดี สวัสดีนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ ประเทศสุดท้าย ประเทศที่ 10 ประเทศเวียดนาม ประเทศเวียดนามมีคำกล่าวทักทายว่า Xin chào Xin chào นั่นเองค่ะ
เช้าตื่นมาเจอหน้ากัน ทักทายไหว้กันยกมือสวัสดี สิงคโปร์เขาว่านี่ฮาวส่วนพี่น้องเรายังว่าสบายดี พม่าว่ามิงกะลาบา กูมุสตามาจากฟิลิปปินส์
พม่าว่ามิงกะลาบา กูมุสตามาจากฟิลิปปินส์
มาเลและบรูไนใช้เหมือนกัน Selamat datang
Selamat datang
เวียดนามพูดว่า Xin chào กัมพูชาเขาว่า ជំរាបសួរ อินโดก็มีนะตัว Selamat pagi สวัสดีตอนเช้า
Selamat pagi สวัสดีตอนเช้า
เป็นยังไงคะเด็กๆ คำทักทายประเทศอาเซียนของเราทั้ง 10 ประเทศ มีประเทศอะไรบ้างคะคุณหนู
ประเทศแรกนะคะคือประเทศไทย ประเทศไทยทักทายคำว่า สวัสดี ประเทศที่สองคือประเทศสิงคโปร์ค่ะ สิงคโปร์ทักทายคำว่า หนีฮาว ประเทศที่สามคือประเทศลาวค่ะ ประเทศลาวทักทายคำว่า สบายดี ประเทศที่สี่คือประเทศพม่าหรือเมียนมา ทักทายคำว่า มิงการาบา ประเทศที่ห้าฟิลิปปินส์ค่ะ ฟิลิปปินส์ทักทายคำว่า Kumusta
ประเทศที่ 6 นะคะ มาเลเซีย ทักทายว่า Selamat datang ประเทศที่ 7 นะคะบรูไน ทักทายเหมือนกันค่ะ Selamat datang และประเทศที่ 8 นะคะ ประเทศเวียดนามค่ะ ทักทายว่า Xin chào แล้วอีก 2 ประเทศล่ะคะคุณหนู ประเทศอะไรเอ่ย
ประเทศกัมพูชาค่ะ ทักทายคำว่า ซัวสเด หรือจุมเรียบซัว ส่วนประเทศสุดท้ายคืออินโดนีเซียค่ะ ทักทายคำว่า Selamat siang หรือ Selamat pagi ค่ะ
เด็กๆ อย่าลืมส่งคลิปทักทายประเทศอาเซียนเพื่อนบ้านของเรามาให้คุณครูชมด้วยนะคะ คุณครูจะรอดูนะคะ
ใช้เหมือนกัน Selamat datang เวียดนามพูดว่า Xin chào กัมพูชาเขาว่า ជំរាបសួរ อินโดก็มีนะตัว Selamat pagi สวัสดีตอนเช้า